สวัสดีครับเพื่อนๆ ตามมีตามเกิดเดอะซีรีส์ของเรานะครับห่างหายไปนานพอสมควรนะครับ สองสัปดาห์กว่าๆนะครับ เนื่องจากติดภารกิจงานประจำนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ใน หัวข้ออยากเล่าให้ฟัง อี พี ที่สามนะครับ ห่างจาก อี พี สอง นานพอสมควรนะครับเพื่อนๆ อี พี สอง ของแอดมินถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือจะเป็นเรื่องของการ พูดถึงหอยทากนะครับศัตรูที่สำคัญตัวหนึ่งนะครับ เวลาเราปลูกพืชมักจะทุกคนมักจะเจอปัญหากันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ วันนี้เราจะพูดถึงการตอนกิ่งนะครับ แต่เป็นการตอนกิ่งต้นมะเขือนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วคนอื่นเขาไม่ทำกันนะครับเพื่อนๆ แต่วันนี้แอดมินจะมาลอง ทำให้ดูนะครับ ว่าเออมันตอนกิ่งได้จริงหรือหรือเปล่านะครับ แต่ว่าเราจะตอนไปเพื่ออะไรนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วพืชผักสวนครัวมันมีอายุสั้นนะครับ แต่บางทีพืชในบางกลุ่มนะฮะ เช่นพวกต้นพริกต้นมะเขือมันก็มีอายุยืนอยู่นะครับเพื่อนๆ บางทีเราตัดแต่งกิ่งของมันทิ้งไปเราเสียดายนะครับ แล้วก็ลองมาเปลี่ยนเป็นการตอนกิ่งแทนได้ไหม เมื่อเราต้องการตัดแต่งกิ่งนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการให้มันออกรากเกิดผลขึ้นมานะครับ แต่ว่าเราก็สามารถได้ต้นมะเขือต้นใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งต้นนะครับ อุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะครับ ชิ้นแรกก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือมีดนะครับ มีดอะไรก็ได้ที่มันคมนะครับ สามารถเอามา คว้านกิ่งได้นะครับ ส่วนตัวที่สองก็คือ cable tie นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีนะครับ ก็ใช้เชือกฟางก็ได้นะครับ หรือเชือกอย่างอื่นก็ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ถัดมาก็คือเป็นตัวถุงพลาสติกที่เราใช้แล้วนะครับ แล้วก็เอามาตัดเป็นแผ่นๆนะครับ ใช้สำหรับในการหุ้มกิ่งตอนนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นดินปลูกนะครับ ดินปลูกเป็นดินแบบไหนก็ได้นะครับ อขอให้สามารถที่จะอุ้มน้ำได้ดีนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือกาบต้นกล้วยนะครับ กาบกล้วยที่เราไปเลาะออกมาเวลาที่ต้นกล้วยมันออกเครือแล้ว แล้วก็เราเก็บผลผลิตไปแล้วนะครับ ก็เอา กาบกล้วยนี้มาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ อย่างน้อยๆก็หนึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อมันอิ่มน้ำชุ่มน้ำนะครับ เริ่มแรกนะครับเพื่อนๆเราก็มาเลือกกิ่งที่เราจะตอนนะครับ พยายามให้เป็นกิ่งที่ยังไม่ออกลูกนะครับ อย่างไอตัวนี้กิ่งนี้มันเริ่มมีมีลูกขึ้นมาแล้วนะครับ ตรงเนี้ย เริ่มมีมีลูกอันนี้เราไม่เอานะครับ ความยาวของกิ่งก็ขึ้นอยู่กับความต้องการนะครับ แต่ก็ไม่ควรจะเกิน แปดสิบเซนติเมตรนะครับ โดยทั่วๆไปก็ประมาณ ห้าสิบ เซนนะครับ เวลาเราเลือกกิ่งนะครับ ตำแหน่งที่เราจะคว้านกิ่งนะครับ ก็ขอให้มันอยู่อยู่บริเวณใต้ข้อใต้ตาของกิ่งนะครับ ห่างจาก จุดที่เราจุดที่เราจะคว้านนะครับ ให้ห่างจากข้อประมาณหนึ่งเซนนะครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ แล้วก็ความยาวของของแผลที่เราจะคว้านนะครับ จากแผลบนนะครับ แผลบนสมมติว่าตรงนี้เราจะคว้านกิ่งนะครับ ความยาวจากแผลบนก็อย่างน้อยๆก็ มีความยาวประมาณหนึ่งเซนถึงสองเซนติเมตรนะครับ เพื่อไม่ให้ เนื้อเยื่อของของต้น มะเขือเขาเชื่อมติดกันนะครับ ถ้าเราอยู่ทำแผลสั้นเกินไปนะครับ มันก็จะเนื้อเยื่อมันจะเชื่อมติดกัน มันจะไม่เกิดรากนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ในส่วนของเอ็ดมินก็จะเลือกบริเวณตำแหน่งนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้อมันจะอยู่ด้านหลังนะครับ ข้อจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ ตรงที่หัวแม่มือแอดมินจับอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะมีข้ออยู่ด้านหลังนะครับ แอดมินจะเลือกประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะเริ่มทำการคว้านกิ่งนะครับ โอเคนะครับ เราจะเริ่มตำแหน่งนี้นะครับ โดยการใช้มีด คว้านกิ่งนะครับโดยการ บากกิ่งไปรอบๆให้ให้รอบเลยนะครับตัดเปลือกให้ขาดออกไปเลยนะครับ ตัดไปให้รอบๆเลยนะครับ บากแล้วก็หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนมีดจนจนครบรอบนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้นะครับ อ่าเราได้แล้วครับเราแผลเราแรกนะครับ คือตำแหน่งนี้ อ่าต่อไปแผลล่างนะครับ เมื่อกี้เราแผลบนอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราขยับขยับลงมานิดนึงอ่าประมาณนี้นะครับ ประมาณสัก อ่าสองเซนนะครับ ประมาณสักสองเซนนะครับ เสร็จแล้วก็คว้านกิ่งแผลล่างนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ อ่าตัดให้เปลือกขาดนะครับ อ่าเพื่อนๆก็ อ่าหมุนข้อมือนิดนึงนะครับ แล้วก็ อ่าหมุนให้รอบเลยนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ แกะเปลือกออกนะครับ อ่าแกะเปลือกออกนะครับ อันอาจจะแกะยากนิดนึงนะครับ อ่าประมาณนี้ อ่าถ้าไม่ขาดนะครับ ถ้าไม่ขาดใช้มีดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ อุ้ย อ่าซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆ เราใช้แค่ ใช้แค่มือนะครับ ลูบๆลูบๆเอาเมือกเลื่อนๆออกไปนะครับ ซึ่งมันเป็นเนื้อเยื่อเยื่อเจริญนะครับ ปกติเขาจะใช้สันมีดขูดแต่แต่เราไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับ เราแค่เอามือ ลูบๆให้เมือกมันมันมันหมดไปนะครับ มันจะมีเมือกลื่นๆอยู่ครับ ซึ่งมันเป็น เยื่อเจริญของของต้นไม้อยู่แล้วนะครับ ถ้า เราไม่มีการ ลูบเอาตรงนี้ออกไปนะครับ มันก็จะงอกเป็นเปลือกขึ้นมาใหม่นะครับ มันจะไม่เกิดรากนะครับ โอเคครับ มีแค่นี้นะครับ ขั้นตอนการการบากนะครับ คอนกิ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือนำดินนะครับนำดินที่เราเตรียมไว้นะครับดินที่ชุ่มน้ำดีแล้วนะครับ เอามาหุ้มเข้าไปนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับเพื่อนๆใช้นิดเดียวนะครับ ดิน ใช้นิดเดียวนะครับ ใช้ดินหุ้มเข้าไปนะครับ หุ้มให้ให้ปิดให้มิดเลยนะครับ แต่ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆแค่นี้ได้แล้วนะครับ โอเคหุ้มดินเสร็จแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ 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 ครับ ต่อไปแล้วก็หุ้มด้วยกาบกล้วยนะครับ ที่เราแช่น้ำไว้นะครับเพื่อนๆ กาบกล้วยถ้ามันยาวเกินไปเราก็ตัดออกนิดนึงนะครับ ตัดให้มันพอดีครับ กับแผลที่กิ่งตอนนะครับ ประกบเข้าไปให้เรียบร้อยเลยนะครับ ประกบให้ให้มิดให้สนิทเลยนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วย cable tie ครับ cable tie อ่ามันสะดวกตรงนี้ครับ เราแค่สอดเข้าไปในในร่องมันแล้วก็ดึงได้เลยนะครับ อ่าแรกๆจะดึงยากนิดนึง นิดนะครับ อ่ารัดด้วย cable tie นะครับ อ่ามันจะแน่นดีกว่าการใช้เชือกเชือกมัดนะครับ แล้วก็เวลาเรามัดมันจะมันไม่ค่อยสะดวกนะครับ แต่ถ้าเราใช้ cable tie มันสะดวกมันง่ายดีครับ แค่เรารูดเข้าไปแค่นี้ก็ได้แล้วครับ อ่าประมาณนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆดูนะครับ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกรตัดส่วนส่วนที่มันยาวเกินออกมาออกไปนะครับ อ่าตัดออกไปเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ หุ้มด้วยแผ่นพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆอ่าหุ้มด้วยแผ่นพลาสติกนะครับ อ่าแล้วก็ตามด้วย cable tie เหมือนเดิมครับ อ่ารัดด้วย cable tie เหมือนเดิมนะครับ อีกชั้นหนึ่ง อ่าสอดเข้าไปครับ แล้วก็ดึง อ่าดึงให้แน่นนะครับเพื่อนๆครับ อ่าข้างบนไม่ต้องแน่นมากก็ได้เพราะเวลาเรารดน้ำจะได้ อ่าให้น้ำซึมเข้าไปด้านบนนี้ได้นะครับ เวลาที่ อ่ามันแห้งนะครับ เพราะช่วงหน้าหนาวอากาศมันแห้งมันจะแห้งเร็วด้วยนะครับ อ่า ต่อไปครับ อีกอันหนึ่งด้านล่างนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ ตัดออกด้วยกรรไกรนะครับกรรไกรตัดออกไปเลยครับ อ่าจะได้ประมาณนี้ครับเพื่อนๆเรียบร้อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับ อ่า สิ่งที่เหลือคราวนี้ก็คือคอยรดน้ำนะครับคอยสังเกตกิ่งตอนอย่าให้มันแห้งนะครับ อ่าถ้ามันแห้งปุ๊บเราก็ใช้ไซลิงหรือใช้ อ่าขวด พลาสติกธรรมดาก็ได้นะครับอ่าเพื่อนๆกรอกน้ำมาแล้วก็มาหยอดน้ำลงไปส่วนบนนี้นะครับ ให้น้ำซึมเข้าไปข้างในนะครับน้ำก็จะซึมเข้าไปดินก็จะได้รักษาความชื้นให้กับกิ่งตอนนะครับมันจะได้กระตุ้นการเกิดรากได้เร็วขึ้นนะครับ
ครับเพื่อนๆนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แอดมินทำไว้นะครับ เมื่อ สิบสี่ วันที่แล้วนะครับภาพอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพราะว่าใช้กล้องโทรศัพท์ในการถ่ายทำนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับตอนนี้เริ่มแตกรากขึ้นมาแล้วนะครับคาดว่าครบหนึ่งเดือนรากเขาน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ
ครับสำหรับ อี พี นี้ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาเยี่ยมชมห้อง ช่องนี้กันนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นะครับ มี ข้อคิดเห็นมีข้อสงสัย ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีครับ